นี่ใจไหม ใครจะใจเท่าปลาทุมวะ ลุยมาใส่ข้างในเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาดูตอนออกจะเป็นยังไง สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหมูจักรกลเกษตรครับผมนี่ ลุยเลยลุยเลย ว้าเป็นไงล่ะ นี่ พลังร้อยแรง เนี่ยดินยังเปียกอยู่พี่น้องแต่ว่าแถวนี้ หน้าดินมันแข็ง หน้าดำเด่น เอาทักทายกันอย่างนี้สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงหมูจักรกลเกษตรครับผม อ่ะ มาดูพิษโลกพี่น้อง อายะ ตันขวาทางนั้น วันนี้มาชนกับเจ้าช้างครับโน่น แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนี่ครับสามสี่คัน วิ่งกันบึ้มว่ำบึ้มว่ำเลยพี่น้อง บนเหมือง เขตพื้นที่นี้ก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยคันละพี่น้องทุ่งนี่ รถเกี่ยว จากกมาแต่ไหนกันละวาย <laughs> เอ้ขากลับขึ้นทางนี้ดีว่าเหรอ คุณตาทม ขากลับรถขึ้นทางนี้ดีว่าเหรอ เนี่ย แต่อันนี้แหละพี่โลกพี่โลกสี่เนี่ย โอ้อายะ แปดสิบ พี่โลกแปดศูนย์ ตันกว่า <laughs> เออเออนี่เออไง เจ้าอื่นก็ตันกว่าตันกว่าทั้งนั้นเลย อ่ะวันนี้ปะทะเจ้าช้างครับผม เจ้าช้าง รถพื้นที่เหมือนกันครับผม เป็นไงจังบอ เจอพิษโลกเสีย ถ้าเป็น คันลีแดงนี่พี่น้องเอ้ยตุบตับตุบตับตุบตับเลยแหละ ถ้าเป็นตู้เก่านี่ไม่ได้กินนะพี่น้อง ลั่นตลอดแหละ ตอนนี้ จานต้อม ไม่ค่อยเร่งครับผมเพราะว่าปากมันดัง หัวซับมันดัง เติมไปเรื่อยๆเอาครับเพราะว่าตัวนี้ก็ แดดออกน้ำค้างแห้งแล้ว ลุยได้ ขออภัยด้วยครับผม อ่ะ สงสัยหกล้อติดครับนู่น ได้เอารถเกี่ยวมาดึงครับ อ้าว สงสัยคนที่บ้านนินทา อ่ะเดี๋ยวดูเจ้าช้างดึงหกล้อครับ อ่ะ เอานิ่งๆนะพี่น้อง เออ ไหวไหวไหมไหวไหมอือ อือ โอ้ โอ้ ถูไปเลยพี่น้องเอ้ย อือ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ เขตนี้ก็กระบะหกล้อก็มีแต่ตอเสริมชัยครับผม สวย แข็งแรง กระบะมิเนียมเนี่ยอย่างสวยเลยพี่น้อง อ่าปลดโซ่แล้วเดี๋ยวมาดู ไปไหวไหมอื้อเอ้ย ไม่ไหว ไม่ได้พี่น้องยังไงก็ต้องดึง
ว่าของน้องได้
อือ
ว่าของน้องได้
ไม่ไหวไม่ไหว ยังไงก็ต้องดึงครับผม
น้องมันทางแคบเลยทางไหน
มาไหม
เออ ทำตรงดิ่งไปของก่อนนี้ ดึงเออน่ะตรงฝั่งนี้มันจะแห้งมันแห้งดีเลยตรงนี้น่ะอันนี้
ขึ้นไม่ได้เลย ลากยาว เอ้ย
ว่าจะอัดให้ตู่จังอัดยังให้ตู่อันแถวหักตู่อัดยัง
แม่ใจมากเลยครับผมมาใส่ในสวนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่าอันนึงบอกอันนี้ให้บ้านอย่างนี้เนาะไอ้ออกออกว่าจังลงหน่อยหน่อย
อ่ะดูที่จะพ่นไหม
อันเอาใส่จัก ผมกัน
ไปได้แล้วนะโซยอนแล้วนั่นน่ะ อ้าวอีแตนกระติดครับพี่น้อง
เป็นหนองเลยเนาะ เออเป็นน้ำเป็นหนองเลยแล้วมันกลางเนี่ย แล้วก็น้าก็ดันดันตุ๊กพันน้ำดา
อืม
แต่ว่า
นี่ครับต้องดึงตลอดครับพี่น้อง
มันเอาดินมาทางนี้เนี่ยทุกคน
อึก
เห็นค่ะ
อืม
แต่ว่าจะใส่บ้าน
วันดำปีเลยหกล้อ
ตัว นั่นไว้ก่อน
บ่ต้องเร่งเนาะปล่อยรถเกี่ยวดึงไปเลย
อุ้มหนึ่งอุ้มสองอะไรพออุ้มหรอกเอาไปใส่รถก็ได้หรอก ปลอดภัย
แม่เป็นรถเกี่ยวตั้งใหญ่ตั้งตัวปล่อยลากไปเลยไปเลยปลดเกียร์ว่างแล้วก็เลี้ยว อืมติดแอร์ปั่นแอร์ อืมอ่าเดี๋ยวมาดูรถอีแตนพี่น้อง อีแตนก็ติด <coughs> ดูสินเจริญต่อครับ นี่ ไปเรื่อยๆพี่น้องวินโลกแปดศูนย์ โอ้ย
ผมแก่
ลบแดดลบแดด
ตาเพี้ยนเพราะว่ามีหลายคน ผมว่าอย่างเราเขาใหญ่
แปดศูนย์เขาเขาเขามันอ่อนเนี่ย
ก็แม่เลยก็ติดอ่อนให้เขา
ครับ
แบ่งรถคนละครึ่งไปใส่ข่าวสักการด้วย
แบ่งรถคนละครึ่ง
สามหม้อกูไว้กูสามหม้อ
แบ่งรถคนละครึ่งจะแบ่งกันยังไง
ขายขายขายปูเตียงนี้
ก็แล้วแต่คนขายแหละไปไหนไปก็
เก้าบาทเจ็ดสิบ
อันนี้ราคาข้าวก็อยู่ประมาณเก้าบาทเจ็ดสิบครับก็ดีอยู่
จักทางจะยงเขาเท่าไรฉันไม่รู้
พอตอนนี้ข้าวมันแห้งความชื้นไม่ค่อยมีข้าวเหลืองสวยเลยครับพี่น้อง
นี่ตัวตอนให้เราตัวไหน
ขึ้นวันละสิบตัน วันนี้คอยดูมันก็ขึ้นน้อย
นี่สเต็ปจานตอมวางข้าวไว้ให้ด้วย ไปเถอะเจ้าของนานั่นน่ะที่ไม่เป็นเลี่ยมเข่าขางคันนานี้
เดี๋ยว บอกมันดิ
เออเกี่ยวดีๆไปเลย
เออบอกมัน
ให้เจ้าของนาก็ทิ้งเคี้ยวเลยน่ะ
ใช่
เออ
ไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอามาบอกมันเลย
ไม่ต้องเอาเคี้ยวมาไม่ต้องเอาเคี้ยวมาน่ะ
เดี๋ยวให้มันเพลินขนาดเลย
<laughs> เปิดกันนา
เออ
ได้ไหมอุ้มกว่าเนี่ย
ได้
ได้ อันนั้นก็เอาของเขาเลยไปแล้วเนี่ยเขามันพลาดมา
ไม่รู้เลยใครพลาดไปไหนเอาหมดอ่ะ
ปลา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 ไปเล็มคะนาเออ นี่ครับอยู่จนแบบ สนิทกันแล้วครับผมสิบกว่าปีมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่มาอยู่พี่น้องมาเกี่ยวข้าวที่นี่นะครับ ขอแค่บอก นาใครเท่านั้นแหละพี่น้อง ลุยหมดแหละครับ รู้กันหมด ไม่รีบไม่รีบพี่น้องไปเรื่อยๆวันละยี่สิบไร่นี่ก็พอแล้ว
ก็ตังไม่ได้
ข้าวมันแห้งครับแต่ว่ามันยังเห็นไหมมัน เขาเรียกว่าต้นมันยังเขียวอยู่ มันก็พอเกี่ยวได้มันเกี่ยวแต่ลำมันใหญ่ครับพิษโลกมันก็น้องๆมะลินะครับ ลำ
ก็ออกไป นะไปอยู่ตัว
แต่มันได้น้ำหนักครับ
ห้าตัว
พิษโลกแปดศูนย์
ตัวห้าเป็นตัวเมีย
ข้าวดีๆนี่ตันสองได้เลยครับ
เอ้ยไม่อยู่เลยหมาก็ใต้ทำไงก็ตายก็ตายก็ตาย
ต่อไร่
อยู่ตัวผูก็อยู่แล้วอื้ออื้อ
ไม่เป็นไร
วันนั้น
เป็นก็คนเลี้ยง
บอกมันวันนั้นบอกว่า
มันไม่มีตัวเมียมันไม่
มัน
แต่ตัวเมียแทนที่ถ้าได้ตัวเมียมันจะ
อะไร อย่างนั้นตัวน้าออกแม่สวยด้วย ก็เดี๋ยว
นี่ครับยืนสังเกตดูนู่นพี่น้องดูว่าไม่ใช่ดงยังไงพี่น้องแค่ทุ่งนี่ เจ็ดคันแปดคันเลยนู่นสองตรงนู้นเลยต้นไม้นู่นไปอีกสอง อันนี้กำลังเดินมาอีกหนึ่งแล้วก็เจ้าช้าง นี่ฝาก นู่นไปอีกนู่นพี่น้อง นี่แหละที่สุดท้าย นี่ต่อพี่น้องเนี่ยเห็นไหมโล่งโล่งหมดแล้วครับเกี่ยวหมดละเมื่อกี้อาจารย์ต้องไปเกี่ยวตรงต้นตาลนั่นมา สิบไร่ เป็นงานเก็บครับช่วงนี้ มีแต่งานเหลือแต่งานตัวเองนี่แหละพี่น้อง ตายแล้วหลานชายกู มีอาวุธมีอาวุธคล้องคล้องคอไว้โอ้ตาเฒ่าเอ้ย มันกลอมแล้วพี่น้องตู้ กลอมเพลินเลยแหละเสียงตู้นี่ รับเนาะถ้าเป็นเกษตรนี่ก็มีที่นอนให้ด้วยพี่น้อง นี่ครับ ไปเรื่อยๆควันควันมันมด มันจะสุยมันจะสุย อ่าใกล้เรียบร้อยแล้วแล้วต่ออีก นี่ครับล็อกหนึ่ง ประมาณสองไหลอุ้มพี่น้อง เดี๋ยวมาเทก่อนพี่น้อง ยายแกก็มาดูข้าวครับผม ของแกแปลงถัดไปนะครับ อ่ะทีนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับผม ทีนี้ก็ สวัสดีครับ